สวัสดีครับ Run Around Reaction นะครับผมวันนี้เรากลับมาแล้วกับเรื่อง
สวัสดีครับ ไอหลงไหน
อัยย์หลงไน๋นะครับ EP ที่
ห้า
5 แล้วนะฮะ ก็กำลังเป็นไปได้ด้วยดีสำหรับความสัมพันธ์ของไอกับไหนนะครับผมมันจะเป็นยังไงต่อไปนะค่รับ
ใช
แล้วก็ก่อนจะไปดูเรามีเรื่องมาฝากกันก็คือว่าตอนนี้ทาง Run Around มีสินค้าจาก Run Around Studio แล้วนะครับผม ก็กดไปดูกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยมีสินค้าเยอะแยะมากมายใช่ไหม
ใช่
ตามที่ขึ้นอยู่นี่เลยครับ ก็ไปอุดหนุนกันได้ ตอนนี้เราไปดูซีรีส์กันดีกว่าครับ
ไปกันเลย
กูเร็วกว่า
ขอแดงไม่หยุด
มึงขี้โกงอ่ะ
อืม
ไม่กัดอีกทีวะ ก็มึงเคยบอกว่าใครกินหมดก่อนชนะนี่
ขอบคุณมากนะจีด้า แต่เราเกรงใจ
ไม่เป็นไร เราอยากให้ไอได้ชิมอ่ะ เราไปต่อแถวซื้อมาเลยนะ
จีด้าเดินเข้ามาตอนแรกเหมือนจะมาตีเลย
ยังไงก็ขอบใจนะ
น่าหาเรื่องมาก
เราไปก่อนนะ เพื่อนรออ่ะ ไอทานให้อร่อยนะ
เป็นอะไรเอ่ย
เออ
ก่อนจะไปนี่เป็นอะไรเอ่ย
ไหน จีด้าเอามาให้ไอมันยังไม่ทันกินสักคำเลย
มึงห่วงขนมกูเหรอไอ
มึงกินไปเถอะ กูเคยกินแล้ว
ทำเป็นบ่นคนอื่น มึงเองก็มีขนมปริศนาไม่ให้กินฟรีบ่อยนี่อย่าทำมาเป็นพูดเลย จนป่านเนี่ยใครให้มึงยังไม่รู้เลย
ของกูอะถึงคนให้จะเป็นปริศนา แต่เขาว่าให้กูไง กูกินได้ดิ ไม่ใช่กินของคนอื่นแบบมึง
ของคนอื่นอะไร นี่ของไอ
พอพอพอ พวกมึงสองคนอ่ะหยุดกัดกันก่อนดิ
อืม
ก็ได้ กูเห็นแก่มึงหรอกนะ
อืม
เปล่าถอยมึง
งั้นเย็นนี้กินหมูกระทะกัน
คอมันตะโกนเนาะ
เออ อยากกินอยู่พอดี
เออ
เด็กนอกอย่างมึงกินหมูกระทะเป็นปะวะ ไม่รู้อะ
มันต้องแรงขนาดนั้นช้ำขนาดเนี้ย
แต่กูเคยเห็นร้านผ่านตาอยู่
ร้านไม่ใช่ห้องแอร์นะครับ คุณชายเขาจะทนร้อนได้เหรอ
แหมแซะคนอื่นเก่ง นี่ตั้งแต่มึงใส่เสื้อเรียบมาเรียนทุกวันเนี่ย ดูหัวร้อนขึ้นเยอะเลยนะครับคุณเฉินไหน
เออ
มึงอีกแล้วนะ
อะไร
รีดให้กูทำไมเนี่ย มึงดูดิ เรียบจนขึ้นรอยเลย
ก็กูรีบไปแล้วอ่ะ มึงจะบ่นให้ได้อะไรขึ้นมาเนี่ย
ก็กูไม่ชอบ มันไม่คูลอ่ะ ไม่เข้าใจหรอก
มันไม่กลัว
เออ
ฟาดสักทีเนี่ยถือแล้วฟาดไปเลย
เออ
มันไม่ซึกฟาดไปแรง
ต้น อีไหน
ยืนนิ่งมาตั้งนานเออ
ๆหน้าเขาเด็กน้อยมากเลยเนาะ สนุกมากกับขยำเสื้อ ไม้แขวนเสื้อนะฟาดไปเลย
เหมือนเลี้ยงลูก
จริง
เอาละ
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
ถ้าใส่เรียบไม่ได้ ก็ไม่ต้องใส่
เออ
เดี๋ยวไอ มึงทำอะไรเนี่ย ไอ
อืม
เฮ้ย ไอ
ตัดโชะ
เออ
มึงไปไหมไหนหรือจะกลับบ้าน
ไปดิ บ้านค่อยกลับพรุ่งนี้ก็ได้
มึงจะกลับบ้านเหรอ
อืม
อ๋อ
ต่างคนต่างงอนปะเนี่ย
เอ้ย ชะมอยชะไมชายตา
ไปกันเลยไหมต้น วันนี้กูไปรถมึงนะ
ทำไมวันนี้มากลับกับกู ปกติเห็นกลับแต่กับไอ
นี่มึงงอนกันเหรอไม่ดิกูต้องถามว่ามึงงอนไอไอเหรอ
มึงเงียบไปเลยยิน
หน้ามุย เอาหางตามอง ปากเบะแถมแอบมองอยู่เรื่อยๆนี่มันไม่ง้อมึงอะดิ มึงถึงได้มานั่งหัวร้อนแบบเนี้ย
เพื่อนเชี่ย
เออ
ที่มึงหัวร้อนเนี่ยเพราะมึงงอนกูเหรอ
อืม
งอนกูเรื่องอะไร กูจะได้ง้อถูก
เรื่องอะไรจีด้าเหรอ
หรือว่า เรื่องที่กูทำ
โอ
อ
เชี่ยไอื
้
ม
เป็นรอยเลย มึงมาดูเลยฝีมือมึง
อืม
อืม แล้วไง
ยังไงก็เห็น
แล้วกูจะไปเรียนยังไง มึงทำรอยซะสูงขนาดเนี้ย
พูดมากกินได้แล้ว
อ๋อถ้าเกิดทำตามทำได้
เออใช่ไม่เห็นไง
มึงเงียบไปเลยไอเรศ
ไอเร
ถ้าจะให้กูเงียบอ่ะ ก็หายงอนกูก่อนดิ
เออ
ยังไง กูเลี้ยงหมูกระทะไถ่โทษเลยอ่ะ
อืม
เก็บทรงเก็บทรง
เออ
คิดว่าของกินจะซื้อกูได้งั้นเหรอ
แต่เก็บไม่ค่อยอยู่นะ
เออ
ไอเรศ
เนี่ยพองอนเขาก็เรียกเขาชื่อจริงนะเรียกอายาเล่ปกติเรียกไอพองอนปุ๊บเรียกชื่อจริงเลย
อืม
นี่จะลุกไปไหนคะ
ไปรอที่รถไง
อืม
มึงพูดแล้วนะว่ามึงจะเลี้ยงอ่ะ
ถ้าให้กูเลี้ยงอ่ะ ต้องรถกูนะ ไม่ใช่รถไอ้ต้น
เออ กูรู้แล้วนะ
อืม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 
งั้น เย็นนี้5 โมงเจอกันร้านหมูกระทะโอเคปะ
โอ้โหมึงจะรีบไปไหน5 โมงกูยังไม่ทันจะหิวเลย
มากูสรุปให้ ทุ่มหนึ่งเจอกันที่ร้านโอเคปะ
อืม
ฮะ จาก5 โมงไปทุ่มหนึ่ง
มาแล้วชลที
พวกมึงไปกินหมูกระทะกันเถอะ
ไปเถอะมึงผ่อนคลายบ้างตั้งแต่กูเห็นอะมึงมาติวในกรุงเทพอะไม่เห็นไปไหนเลยวนอยู่กับที่เรียนกับที่พักเนี่ย
ก็มาตั้งไกลอ่ะคงไม่คุ้มค่าเรียน
อืม
ไปเลยนะมึงหมูกระทะกิน
เด็กขยัน
อืม
คนเดียวไม่อร่อยปะวะ
เออเออ
เย้ไปเย้
โอ้ย
มึงไม่บอกกูก่อนว่าจะกลับบ้าน
เออ
ยังไม่กลับวันนี้ไง กลับพรุ่งนี้
นั่นแหละ
ปกติถ้ากูไม่มีธุระอะไรอ่ะ เสาร์อาทิตย์กูจะกลับบ้านอ่ะ
ก็ไม่บอกกูอยู่ดี
เออ
นี่มึงอย่าบอกนะ ว่ามึงงอนกู
เปล่า
เปล่าอะไรหน้าเป็นตีนขนาดนี้
อืม
ไอ้เร่
อ่ะ
จอดเลย
กูไม่งอนมึงเพราะเรื่องแค่นี้เสียเวลาหรอกเฉินไหน
จอดคุยให้มันดูแล้วรู้รอด
เพราะถึงกูงอนน่ะ มึงก็คงไม่ง้อกู
อืม อืม
ผมมึงยาวแล้วนะ ไปตัดผมได้แล้ว
อืม เดี๋ยวไป
อยู่ไหนนะ
หาอะไรอ่ะ
ที่คาดผมของพ่อสิบอะ
อืม
ปกติจะมีติดรถไว้
ไม่เป็นไร กูมีนี่
อะไร อ๋อ
อยากจะแกล้ง
แคบหมู
มึงนี่ชอบเก็บอะไรแปลกๆเนาะ หันหน้ามา
อ่าสักหน่อย
อื ม งง
งงเลยคนดูก็งง
อะไร ฉันไหน
เอา งง
อืม
อืมงง
Thank you kiss ไง
อืม thank you kiss
อื ม ถ้าเชิญไหนเขาซื่อสัตย์กับความรู้สึกนะรู้สึก
อย่ามาทำตัวน่ารักนะ
อืม
เดี๋ยวจะไม่ได้กินหมูกระทะเอา
เออเขารู้สึกอะไรเขาทำเลยอ่ะ
อืม
แล้วพรุ่งนี้กลับบ้านยังไงอ่ะ ให้กูไปส่งไหม
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกว่ากูจะหลง บ้านตัวเองหลงก็แย่แล้ว
เออ
เออ
กูไม่ได้เป็นห่วงมึงเรื่องนั้น กูก็แค่อยากไปฝากเนื้อฝากตัวป้ามึงไง
เออ
อืม
ห้ามไปเจอเลย มึงเคยเห็นอีโต้สับไก่ปะล่ะ ที่แม่งสับเสียงดังปึ๊กปึ๊กปึ๊ก ถ้าป้ากูรู้นะว่ามึงขู่กูอะป้ากูเชื่อมึงแน่
เออ โอ้โหน่ากลัวมาก
เอ อน่ากลัวสุด
ขอบคุณนะสำหรับข้อมูลเลย
ข้อมูลอะไรวะ
ข้อมูลสำหรับการตัดสินใจไง ว่ากูจะไปสู่ขอป้ามึงให้เป็นเรื่องเป็นราว หรือว่าฉุดมึงหนีดี
เออ
อืม
แต่กูว่านะ กูฉุดมึงหนีเลยดีกว่า
อืม
ยิ้มแปลว่าดี
เออ
นะ อ่า น่ารัก
ใครเขาไปดีลกับมึง
เอ้า
จะตามไปดิ
ของมันวะ
อืม
โอ้โหเกมเกรียม
โอ้โหน่ากินมาก
เอาไป ไอ้ ทางนี้ ไอ้ต้นเสียงดังเกรงใจคนอื่นบ้าง
จริง ดังมาก
เชิญคุณลูกค้านั่งก่อนครับ
เออ
มาครั้งแรกใช่ไหมครับเนี่ย ทางร้านมีโปรพิเศษให้นะครับ
โปรอะไรล่ะครับคุณ
โปรมา5 คน คุณไอเล่จ่ายคนเดียวไงครับ
รออะไรครับปรบมือสิ
อ่ะ เด็กน้อยมาก
เอ็นดูอ่ะเด็กน้อยมาก
แล้วมึงตักให้เจ้าภาพหน่อยดิ
อะไรตักเอง
อืม
เชิญครับ
คอมันแดงแบบดวงใหญ่มาก มาแล้วพี่ต้นกับน้องชน
โซลที
กูว่าเอาโต๊ะนี้ดีกว่าปะ
ว่าตัวนี้ดีกว่า ไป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 
ทำไมเขาไม่ให้เห็นนะ
ฮะ นางเขินนะไม่อยากให้พี่ต้นเห็น
และแอบมองเขา
ใช่
มึงรู้เปล่า การกินหมูกระทะ การแข่งขันเว้ย
ว่าอะไรนะ เมื่อกี้กูยินไม่ชัดอ่ะ เออ นี่ มึงดูคุณเป็ดเหลืองของกู
อืม
ไอ้มันเอาไปซ่อมตะขอให้ใหม่
เออ
เท่ปะ
ระวังมึงจะทำหล่นลงไปนะ กลายเป็นเป็ดกระทะเลยนะเว้ย
กูไม่ทำหล่นหรอกนะ
เหรอ มึงเนี่ยนะชอบทำหล่นไปทั่ว พอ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 หยุดเถียงกันได้ละ
เขาจะมาส่งพัสดุหรือเปล่า
เออ
ใครเขาส่งพัสดุกันตอน2 ทุ่ม
เออ
บ้าเปล่า เหรอครับ ไอ้พวกมึงเดี๋ยวกูมานะ
ใคร
กูไปคุยธุระแป๊บ
หมดแล้วช่วยไม่ได้ว่ะ อยากได้ปะอยากกินปะ
ไม่บอกให้คนดูรู้ด้วย <laughs> ว่าคุยกับใคร พี่ต้นน้องชนแอบมอง
ใช่แอบมองเขาขนาดเนี้ย ไม่รู้ตัวอีก
ใครอ่ะ มึงรู้จักเหรอ
แล้วแต่งหน้าไปไหนกันอ่ะ
เปล่ากูจะไปรู้จักใครที่กรุงเทพอะ
แต่งหน้าแน่น
ตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่เห็นแล้ว
แต่กูเห็นมึงอะมองโต๊ะนั้นหลายทีแล้วนะ
แค่คนหน้าเหมือนนะ อ่ะมึงกินกินกิน ตกหมดแล้วเนี่ย
อะไรวะหมดอีกแล้ว ไอชนมึงไปตักเพิ่มหน่อยดิ
กูเหรอ
เออมึงนั่นแหละเมื่อกี้กูไปตักมาแล้วเอาเบคอนมาเยอะๆด้วยไปมึงอะ
เออ
เป็นเด็กมัธยมที่แต่งหน้าแน่น
เออ
งง
ไม่มาเรียนพิเศษกรุงเทพไงก็สวย
อ๋อ
มึงเอาอะไรเพิ่มอีกป่ะ
สวยก็ธรรมดานิดนึง
เดี๋ยวกูไปเอง
ช็อตไปเลย
ไม่เป็นไร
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 ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปเอง มึงนั่งเถอะ
อะไรวะมันมีพิรุธปะเนี่ย
ก็ได้ก็ได้
เขาตั้งใจที่เขาอยากจะไปเพราะเขาจะไปแอบดูว่าไอคุยกับใคร เขาเรียกว่าเดี๋ยวกูตักเองตักเองตักเอง
มีพิรุธด้วย
เป้าหมายไม่ใช่การไปเอาของเป้าหมายคือจะไปแอบฟังว่าไอมันแบบคุยกับใครแอบดู
เฮ้ย เบคอนก็หมดว่ะ
อืม
เดี๋ยวกูไปให้ไหนตักให้
เอ็นดูไหนอ่ะ
พี่ครับไส้กรอกหล่นหมดแล้วพี่
ขอบใจนะน้อง
เออ
ไอ้ไหน ตักเบคอนให้กูหน่อยดิ
มุดหนีไปเลย
ได้ได้ ฝากไปเก็บหน่อย
ขอเยอะๆนะ
จัดไป เอาน้อง ไปนั่งทำไมตรงนั้นน่ะ
อืม
ผมทำตะเกียบหล่นครับ
หล่นก็ไปหยิบอันใหม่เลยน้อง อันเดิมไม่ต้องใช้แล้ว
ครับ
อืม
เช่นไหนคนดีอะ
ขอบคุณครับ
อืม
นี่ก็คุยกับใคร
อืม
นานจริง
เออ ไอ้มันไปคุยโทรศัพท์นานจังวะ
จริง
นั่นดิ มันคุยกับใครวะ
ปั่น
กูได้ยินเสียงนะเว้ย เสียงเหมือนผู้หญิง เสียงเล็กๆน่ารักมาก
ได้ยินได้ไง
อีไอนี่มันร้ายไม่เบาว่ะ
เขาปั่นเขาปั่น
หูดีเกิน
สงสัยคงโสดได้อีกไม่นาน
อืม
ไหน มึงรู้ว่ามันไปคุยกับใคร มึงรู้เหรอ บอกพวกกูหน่อยดิ
กูก็เพิ่งเคยเห็นมันคุยกับผู้หญิงครั้งแรก
อืม
พร้อมพวกมึงนี่แหละ
มึงกับไอตัวติดกันยังกับตังเม
อืม
ให้ไอหนีไปมีแฟนใหม่นะมึงได้เฉาตายแน่
ช่างแม่งดิ ไป กินกัน เออ ไอ้ต้น ส่งจานไส้กรอกมาดิ
เออ
โอ้ย เผ็ด โดนพริกอะ ไม่น่ารอด
เฮ้ยเฮ้ยไอไหนอะ
นี่มึง
เอ็นดูอ่ะ
เบาๆหน่อยวะ เดี๋ยวคนอื่นรู้หมด
อืม
โอ้ยแล้วมึงกินของกูไปเยอะไหมเนี่ย
หมดเลยวะ
ไอ้ไหน วันนี้อะไรอร่อยสุด
ไส้กรอก ไส้กรอกโคตรอร่อยอ่ะ
งั้นกูต้องขออนุญาตเอาน้องไส้กรอกออกจากหน้ามึงก่อนนะ
อืม
ไม่งั้นอะจมกองในกระเป๋าของมึงแน่
เพิ่งกินไปกระบอกเดียวเองนะ
กระบอกเดียวนะ
มึงอะคออ่อนแค่นี้ก็ดีแค่ไหนละกูให้ไม่เกิน10 นาทีหรอก
ก็บอกเดียวก็ถือว่าเยอะแล้ว
เอามา
เฮ้ย
กูไม่เมาหรอก
พอแล้ว
พอเลย
ไว้กูนี่แหละ
อะไร
อืม
โอ้โหไปนานเหมือนกันนะ
แต่ว่ามันต้องเป็นเรื่องใหญ่
คุยกับใครคุยกับใครคุยกับใคร
คุยนานกัน
เอ้า ทำไมสภาพมันเป็นอย่างงี้วะ เมาเหรอ เออ กูแอบเอาไอ้นี่เข้ามา แล้วมันก็เอาของกูไปกินกึบเดียวหมด สภาพก็เลยเป็นแบบเนี้ย
ปกตินะสองแก้วมันก็วาร์ปแล้ว
เอ็นดู
เหมือนเลี้ยงลูกจริงๆอ่ะ
โอ้
เนี่ย ถ้าเรื่องไปกินไส้กรอกจิ้มน้ำจิ้ม คราวเนี้ยกัดโดนพริกขึ้นมาเห็นน้ำอยู่ตรงไหนก็หยิบกินหมด พอพอไส้กรอกของมึงเนี่ย เออมึงไม่ต้องมาเนียนไหนๆกูรู้ทันมึงหรอก มึงกับกูเป็นเพื่อนกันมากี่ปี
อืม
แล้วคืนเนี้ยไปนอนห้องกูคืนนอนคนเดียวไอ้จงชักโครกตายแน่
ไม่เอา
เออเออ
กูจะนอนห้องไอ เตียงก็นิ่มแอร์ก็เย็น
อืม
Wi-Fi ฟรีอีกต่างหาก
อืม
งอแงเวอร์
ไปไหนกลับ
ให้ไหนนอนกูก็ได้
เอางั้นเหรอ
อืม
ไปไหนกลับ
ไอ กูจะเอาไส้กรอกกลับไปกินด้วย
อืม
แต่พวกเนี้ย แม่งไม่ให้กูเอากลับอ่ะ
เออเดี๋ยวกูไปซื้อให้ใหม่
ไม่เอา ไม่อร่อยเท่าของที่นี่
แล้วกูจะเอากลับยังไงคะ
หึ
อืม
อืม
พูดว่าขาเหรอ
ใช่
ใส่กระเป๋านี่ไง เจ้าของร้านไม่เห็นหรอก เร็วดิไอ เดี๋ยวมีคนมาเห็น
แต่แบกก็ลำบากใจเหมือนกันนะ
ต้น
เออ
จานไส้กรอกมาดิ
ไม่ทำก็โดนงอนอีก ตามใจแฟนเวอร์
เร็วไอ
โอ้ย
ไป กลับ ไอ้
ไส้กรอก เจ้าไส้กรอก
อืม
กลับบ้านด้วยกันนะ
ไอ้ มึงล่อมันนัวเนียด้วยนะเว้ยถ้ามันทำก็ถีบมันได้เลยเนี่ย
เออ
เออ
เออ กูจะเตะกิ้งเลย
เอ้ย
เออ
เก่ง
เจอกันพรุ่งนี้
มอเราชอบนวลเนียไง
ฝากมึงด้วยเว้ย ไม่ต้องห่วง เจอกันขับรถให้ดี
ไปรถ
เออ
อืมขาอ่อนไปหนึ่ง
เฮียจะรอดไหมเนี่ย รู้ว่ะ
อ๋อ
อ๋อ เมื่อกี้น้องเหมือนจะดราม่าเลยเลย
เขาคิดเยอะ ไอไปคุยโทรศัพท์นานก็เลยแบบ คิดเยอะ ตอนนี้น้องกำลังสงสัยอยู่ว่าไอไปคุยกับใคร
ใครจะกล้าเตะมึงลง
อืม
อืม
กูอยากถูกนัวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
เออ
ไอ้เป็ดขี้เมา
โอ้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 
เออ อืม
หัวมึงมีกลิ่นหมูไหม้วะไอ
อืม
หัวมึงหอมมากสินะ
อืม เออ
มีแต่กลิ่นหมูกระทะ เบียร์ด้วย
อืม แผนมึงหนักอ่ะ อ๋อไปดิ
ไอ้ต้นบอกว่ามึงเครียดอ่ะ มึงเครียดเรื่องอะไรวะ
น่าสิ
หรือว่าเพราะมึงมาอยู่กับกู มึงเลยไม่มีความสุขอ่ะ
มีสิ อยู่กับมึงกูโคตร happy
อืม
แต่กูโกรธมึงนะ เรื่องที่มึงทำรอยที่คอกูอะ มันช้ำอยู่เลย
เออเออ
เห็นไหม
กูหมั่นเคี้ยวอ่ะ
เออ
มึงทำตัวน่าขย้ำเองรู้ตัวบ้างปะ
อืม
ที่กูโมโหมึงมากกว่านะ
อ่ะ
ที่กูอ่อยมึง
เอ้ย
แล้วมึงไม่สนใจกู
ฮะ มึงเนี่ยนะอ่อยกู
อืมรู้สึกแบบไอ
กูอ่อยมึง
โอ้
เออ
หักไปเลย
เก่ง
เมาและเก่ง
กูอ่อยมึงในครัวทุกเช้า
อืม
มึงก็ไม่สนใจ
อ๋อนี่ไง
จะให้กูลุกมากอด
ถึงไม่ใส่ไม่แต่งตัวออกมา
ใช่ถึงไม่ใส่เสื้ออะไรเลย
เดี๋ยวก็ดูจงใจไปอีก
อืม
เป็นฉันไหนอ่ะมันลำบากใจ
เออ
มึงรู้ไหมเรศ
อืม
กูรู้ว่ามึงโกรธกูอะที่กูทำแบบนั้น
อืม
แล้วก็ไม่อยากให้กูโดนตัวมึงอีก
โกรธเชี่ยอะไรอ่ะ กูชอบตาย
อืม
เออ
ปากมึง
อืม
แต่กูกับมึง สถานะมันยังไม่ชัดเจนอ่ะ
อืม
เวลากูอยาก จะออกตัวแรงมากก็ไม่ได้ปะวะ
ไหน
มึงชอบให้กูทำ
อืม
ไม่ต้อง วันนี้มึงอยู่เฉยๆ
อ่า
เดี๋ยวกูทำให้เอง
อ่า
กูจะ copy paste
โอ้ย
แต่กระบวนท่าแรกเป็นท่าสุดท้าย มึงจะได้รู้มันดีขนาดไหน มึงจะได้ว่ากูไม่ได้
สลับตัวเหรอ
ฮะ
เวลากูอยากให้มึงทำให้กูอีก
เออ เก่งจริงๆเลยนะตัวแค่นี้ จะตึงจะตึง
อยู่ไหน
โอ้ย
เออ
กูทำอะไรกับมันไปบ้างวะ
เออ
อืม
ก็คือ งงแล้วนะ อื
โอ้
มโอ้
โอ๊ย
โอ้ย
โอ้ยเจ็บแทน
กัดไม่ได้ไอ
ตกใจ
กัดทำไม
กัดน้องทำไมอ่ะ
ก็นี่ไงโดนน้องกัดคืนบ้าง
เดี๋ยว เป็นไรไหน
เมา
โอ้โห
เออ ดูแลดีจริง
เอาดีๆปิงก็ไม่ได้ตัวเล็กนะ
ๆเออ
แต่อุ้มเหมือนแบบตัวเล็กตัวน้อยเลย
ดีก็เมาแล้วเป็นภาระให้คนอื่นไปหมด ไม่ ใจ
รักเธอรักเธอรักเธอแม้ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน
รอเธอทุกคนดี รอบอกคำนี้ รักเธอรักเธอรักเธอ
ตื่นมามึงจะจำได้ไหมเนี่ย ว่ามึงทำอะไรลงไปบ้าง ให้เดาเลยนะ ว่ามึงตื่นมาก็ต้องหนีหน้าโวยวายกลบเกลื่อนใส่กู
เออ
อืม
เป็นอาทิตย์แน่
เออ
มองไอขนาดเนี้ย เหงาวะดิ
เอ้ย
เออ
มันไม่ลงมาเล่นด้วยหรอก
ปล่อยมันเถอะ แม่งบ่นร้อน ให้มันนั่งหล่อไปอ่ะดีแล้ว
อืม
มันก็หล่อจริงๆแหละ ดูดิ นั่งเฉยๆยังมีสาวมารุมเลย
เออ
เชี่ย
นั่นจีด้านี่หว่า
แต่จีด้าดูไม่น่าจะเป็นคนที่แบบตามจีบก่อนเลยเนาะไม่มีทรง
ยื่นมือถือให้ไอแล้วด้วย
อืม
ไอ้ต้น
เลยอะ ดูแบบไม่มีความมั่นใจเท่าไหร่
มึงว่าไอมันจะให้คอนแทคจีด้าปะวะ
ให้ไม่ให้ไม่รู้ว่ะ
เออ
ไอกดมือถือแล้วด้วยไม่เบอร์โทรก็ไลน์เหรอวะ
เออเพื่อนก็ปั่นได้ไง
เออปั่นสุด
งั้น เดี๋ยวกูไปก่อน
มึงจะไปไหนเดี๋ยวไออินเรียกลงสนามมาเนี่ยเรื่องไออ่ะค่อยไปเค้นคอให้มันพูด
เออ
มึงคือกู
ถ้ามึงไม่รีบหาแฟนอ่ะมึงก็จะเห็นเพื่อนทยอยมีแฟนอย่างนี้แหละ
ไอไม่ได้ยินจริงดิ
ไกลมาก
ไป
ออกกำลังโฟกัสอยู่กับที่คุยกับจีด้าไง ปะโอ
โอ้
เฮ้ย้ ไอ้ไหน
โอ้โหจุกท้องแทน
เป็ด
เราวิ่งมาไกลมาก
พุ่งชาร์จมาเร็วมาก
เออ
ส่วนต้นนั้นก็คือ
เฮ้ย
และฉันรู้เราต้องพบกัน เราจะรักกัน ใครคนนั้นเธออยู่ไหนจะเฝ้ารอเธอคนดี รอบอกคำนี้ ว่ารักเธอรักเธอรักเธอแม้ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน
ก็จบไปแล้วสำหรับ EP 5 นะครับ อัยย์หลงไน๋ ก็ยังโชว์ความสวีทหวานเหมือนเดิม
ใช่
นะแต่ว่าเริ่มจะเปิดปมขึ้นมานิดนึงแล้วว่า ตอนนี้มันมีตัวละครลับโผล่เข้ามาที่โทรมาคุยกับไอซึ่งยังไม่เฉลยแต่
อืมอืม
ถ้าใครอ่านนิยายก็น่าจะพอรู้แล้วแหละว่าเป็นใคร่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้อ่านนิยายมาก็รอดู
ใช รอรุ้นรอลุ้นไปพร้อมๆกัน
มัน EP ต่อไป EP 6 ใช่ไหมหลังจากนี้มันจะเริ่มมีปม เข้ามาเยอะขึ้นแล้ว ก็บอกได้เท่านี้มีปมขึ้นมาแต่ดราม่าระหว่างไอกับไหนอะน้อยมาก เรื่องเนี้ยแต่จะไปดราม่าจาก ข้างนอกแทนก็ไปรอดู
รอดูกัน
ว่าเป็นปมปัญหายังไงนะครับนั่นแหละวันนี้พวกเราก็ไปแล้วนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมเข้าไปอุดหนุนสินค้าของเราได้นะครับในเว็บไซต์ที่อยู่ในกล่อง description เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ
ครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ
ใช่วันนี้พวกเราไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย